คุณแม่ของลิซ่าหวังว่าคงจะไม่มีแบบนี้อีก เดบิวต์โซโล่อย่างเป็นทางการแล้วสำหรับไอดอลสาวสุดฮอตลิซ่า blackpink ที่ได้เปิดตัวอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกสู่สายตาชาวโลกอย่างเป็นทางการ ทั้งยังปล่อย MV เพลงไตเติลลลิสาเมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมา สร้างความฮือฮาให้กับแฟนทั่วโลก โดยใน MV ของเธอนั้นเธอยังได้เผยแพร่วัฒนธรรมไทยที่เป็นบ้านเกิดใส่เข้าไปใน MV แบบอัดแน่น ตามที่เจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ฉันอยากนำเอาวัฒนธรรมไทยที่เป็นตัวตนของฉัน ใส่เข้ามาในเพลงเดบิวต์ค่ะ ก่อนจะผสมผสานวัฒนธรรมไทยเข้ากับสไตล์ฮิปฮอปสุดเท่ที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอ มีทั้งฉากหลังที่เซตขึ้นมา โดยนำเสนอปราสาทหินพนมรุ้งที่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเธอ รวมถึงชุดไทยประยุกต์ที่ได้ดีไซเนอร์ไทยชื่อดัง คุณหมูอาซาวาจากแบรนด์อาซาวามาเนรมิตชุดสุดปังในครั้งนี้ด้านคุณแม่ของลิซ่านั้นก็ได้ออกมาโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมขอบคุณทุกคนที่รักและ support ลูกสาว ก่อนที่เจ้าตัวจะขอความร่วมมือเรื่องความเป็นส่วนตัวของคนในครอบครัว เนื่องจากบางคนไม่อยากออกสื่อ เลยอยากขอร้องว่าอย่าไปรบกวนเลย พร้อมยกตัวอย่างกรณีของคุณยายที่มีนักข่าวบุกเข้าไปสัมภาษณ์ถึงที่บ้าน ในขณะที่ท่านกำลังพักผ่อนอยู่ ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นครั้งแรก ตนหวังว่าคงจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกโดยคุณแม่ของลิซ่าได้กล่าวว่าขอบคุณทุกคนที่รักน้องและเผื่อแผ่มาถึงครอบครัวของน้องนะคะ จริงๆแล้วครอบครัวเรามีกันหลายคน แต่อาจจะเห็นหน้ากันไม่หมด เพราะบางคนก็อยากรักษาความเป็นส่วนตัว ไม่อยากออกสื่อ คุณแม่ขอร้องว่าอย่าไปรบกวนเขาเลยนะคะ ล่าสุดมีนักข่าวบุกเข้าไปหาคุณยายถึงที่บ้าน ขณะที่ท่านกำลังพักผ่อนโดยไม่ได้ขออนุญาตก่อน ถ่ายรูปคุณยาย สัมภาษณ์คุณยาย ในตอนที่หลานสาวที่ปกติอยู่เป็นเพื่อนคุณยาย ไม่อยู่บ้าน และนี่ไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้น หวังว่าคงไม่มีอีกเป็นครั้งที่3นะคะ ตอนนี้หลานสาวก็โทษตัวเองตลอด สงสารหลานสาวมากเลยค่ะ